สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนเพจคนรักช้างธรรมชาติเขาใหญ่ที่รักทุกท่านนะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่พลายโยโย่ตกมันนะครับ ช็อตนี้นะครับพี่โย่สายตรวจตัวจริงนะครับ พี่พลายโย่ตกมันเดินมาใช้งวงตรวจแตะท้ายกระบะไม่มีอะไรให้กินนะครับ
การถึงวงรอบตกมันของปีนี้นะครับออกมาแล้วพี่พลายโยโย่นะครับ ปรากฏกายเมื่อเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับ หลังเปิดปีใหม่มาพี่พลายโยโย่นะครับ ช้างพลายสายบันเทิงนะครับ พี่พลายโยโย่ไม่มีประวัติไล่คนนะครับ พี่พลายโยโย่นะครับเป็นช้างพลายที่ชอบเป็นสายตรวจนะครับ ตรวจหาของกินเท่านั้น และเดินตามหาโขงนะครับ การกลับมาของพี่พลายโยโย่นะครับท่านผู้ชมพี่พลายโยโย่ตกมันของปีนี้ออกมาแล้วนะครับ สายตรวจตัวจริงมาแล้วนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ดูจากอาการนะครับ นิ่งสงบเยือกเย็นทีเดียวนะครับ ในการเดินตรวจรถทุกคันครับ เดินวนไปวนมาสง่างามมากครับพี่พายโยโย่
แล้วเดินมาเข้าจุดที่โป่งกม35นะครับพี่พลายโยโย่นะครับไม่ทราบว่าจะกินโป่งหรือไม่นะครับ จากการเดินเข้ามานะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ